เขื่อนสียัดท่าตะเกียบ วันนี้จะพาท่านมารีวิว เขื่อนสียัดท่าตะเกียบ ตรงนี้คือศาลเจ้าพ่อเขากา เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
เจ็บมั้ง
ที่ผู้คนต่างให้ความนับถือ
ดุไงดุ ไอตัวขน แต่ ป้านีว่าป้านีชอบแบบอย่างนั้นขนเกลี้ยแล้วก็หลังอ่าง มันดูแลง่าย อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยน่ะ ตัวผู้ด้วย
ไอ้สี
อุ้ยตัวผู้ทั้งนั้นเลยนะ
ที่นี่ยังเป็นธรรมชาติดิบๆ
ไอตัวเนี้ยตัวเมีย ตัวนี้ตัวเมีย
ใครอยากจะกราบไหว้ขอพรเจ้าพ่อก็มาได้นะคะ
ชอบหาขนน้องๆขน
ตอนนี้ฝนกำลังจะตก โอ้โห ธรรมชาติ ลมเย็น อากาศบริสุทธิ์ชื่นใจ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยแค่นี้เอง โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก อากาศสุดยอดเลยเนี่ย
ถ่ายไปเห็นใกล้ๆอย่างนี้ค่ะ
ว่างๆมาเที่ยวกันนะคะ